ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมทุเรียนนะครับ ที่ปลูก ที่เป็นต้นพันธุ์นะครับ ที่มีอยู่ที่ร้านเนี่ยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งโบราณ มีทั้ง <coughs> สายพันธุ์ใหม่นะครับ พวกยาวลิ้นจี พวกทองบุรพา แล้วก็สายน้ำผึ้งก็มีนะครับ อยู่มุมนู้นนะครับ นี่เป็นทุเรียนป่วยนะครับ แล้วก็ มีทุเรียนสายพันธุ์ดีเยอะนะครับ อันนี้จะเป็น ก้านยาวสีนาค ตัวนี้จะเป็น เจ้า ไอ ลืมชื่อ เยอะๆก่อนนะครับนึกก่อน อ๋อ เจ้ากีบสมุทรนะครับ แล้วก็มีพวกกบ มีพวก ทองลินจง มีพวกอะไร กบสุวรรณนะครับ กบทองคำกบ ชายน้ำ แล้วก็ มีกบเล็บเหยี่ยวนะครับ ที่ทนแดดนะครับ หมูสักคิงมีอะไรมีนะครับ สาลิกามี นะครับ ที่บ้านมีหลากหลายนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันได้นะครับ ก็ตรงนั้นก็จะทำเป็นทุเรียนตะเข่งนะครับ เป็นทุเรียนตะกร้า นะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็ ปลูกทุเรียนนะครับ ก็ขอดินโปร่งอย่างเดียวครับ พอแล้วครับ พอเพียงสำหรับทุเรียนนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อนะครับ ก็ต้องมาที่บ้านเองนะครับ เพราะว่าจะต้องให้ผมสอนนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ร้านนี้ไม่มีนะครับ ไม่ส่งให้นะครับ เตือนไปก่อนเลย นะครับ มาเรียนรู้ครับวิธีการปลูกครับ เทคนิคทริคการปลูกครับ มีหลายแบบ จริงๆทุเรียนถุงดำเนี่ยคือทุเรียนที่มันตายแล้วนะครับ ควรจะชำรากมันใหม่นะครับ ทำในตะเข่งให้ดีนะครับ ให้งาม แล้วเราก็ปลูกลงไปแบบนี้ นะครับ ก็จะ งามเห็นไหมฮะ ปลูกยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ปลูกวันแม่ รัดยอดแตกยอดหมดแล้วนะครับ พัฒนารากมันให้ดีก่อนนะครับ หมอนทองธรรมดามีนะครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีทรงนะครับ มาเรียนรู้เองนะครับ นี่คือปลูกแบบ ขี้เกียจนะครับ นี่ก็ขึ้นเหมือนกัน ปลูกแบบขี้เกียจ นะครับ มาง่ายๆนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ ก็เข้าแยกบางศาลานะครับ เลี้ยวขวาเข้าแยกบางศาลานะครับ แล้วก็ขับเลาะ ทางด้านคลองมานะครับ พอเห็นบ้านที่มีต้นตาลเรียงหลังคาสีแดงนะครับ ก็แวะเข้ามาเลยครับ ง่ายมากครับ ไม่ได้ยาก นะครับ ก็ มาซื้อกันได้ครับ มาศึกษากันก่อน ไม่ใช่ว่า ไม่ศึกษาเลย ไม่มีความรู้เลยครับ คิดจะปลูกครับ เดี๋ยวก็ไปปลูกพันธุ์ที่มันไม่อร่อยนะครับ พันธุ์ไม่อร่อย อย่างหมอนนี่สำหรับผมคือไม่อร่อยนะครับ เตือนไว้ก่อน ถ้าใครเป็นสายหมอนก็มาหาผมก็ คงจะไม่ค่อยได้ความรู้อะไรมากนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนเลยครับ ถ้าเป็นสายผมเล่นทุเรียนก็ไม่เน้นหมอนฮะเน้นกบเน้นอะไรที่รสชาติเข้มข้นนะครับโอเคครับแล้วก็ว่างก็ค่อยแวะมาดูต้นพันธุ์ต้นกล้ากันได้นะครับ มีทั้งกระโดงมีทั้งกิ่งข้างนะครับแต่ผมไม่เคยมายนะครับเรื่องปลูกกระโดงปลูกกิ่งข้างไม่เคยสนใจครับ ปลูกให้มันขึ้นนะครับพัฒนารากให้มันดีนะครับดูครับ ทำในตะเข่งรากดี อ่ะเดี๋ยวให้ดูต้นจากเกษตรก้าวไกลนะครับในคลิปเนี่ยครับ2 เดือน ครับรัดรากแตกยอดนะครับหญ้าเจริญเติบโตดีเห็นไหมครับทุเรียนก็โตดี ใบใหญ่เห็นไหมฮะใบออกมาใหญ่ยาว เนี่ยครับใหญ่ยาวเลย เห็นไหมครับ ที่การปลูกทุเรียนไม่ยากครับแต่พัฒนารากของเขาให้ดีก่อนนะครับแล้วคุณจะปลูกง่ายปลูกสบาย โอเคครับสวัสดีครับ